ได้รับการปรับสภาพมาแล้วนะครับได้มีการเก็บจุดรั่วซึมนะครับด้วยอะไหล่แท้ทุกจุดนะครับ เก็บจุดที่ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะว่าจะเป็นเรื่องของซีลนะครับเรื่องของแขนยกด้านหลังนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอะไหล่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยต้องบอกว่ารถมือ2คันนี้นะครับแทบจะเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวกับการเปลี่ยนอะไหล่เข้าไปนะเป็นอะไหล่แท้ยกชุดเลยทีเดียวเดี๋ยว ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับแน่นอนครับเจอกับผมก็ต้องมีของดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้ครับเปิดตัวนะครับคันแรกกับ อิเซกิ Choice นะครับเป็นรถมือ2ครับที่ได้รับการปรับสภาพมาแล้วนะครับได้มีการเก็บจุดรั่วซึมนะครับด้วยอะไหล่แท้ทุกจุดนะครับเก็บจุดที่ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะว่าจะเป็นเรื่องของซีลนะครับเรื่องของแขนยกด้านหลังนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอะไหล่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยต้องบอกว่ารถมือ2คันนี้นะครับแทบจะเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวกับการเปลี่ยนอะไหล่เข้าไปนะเป็นอะไหล่แท้ยกชุดเลยทีเดียวเดี๋ยวมาชมกันครับกับรถมือ2คันนี้เดี๋ยวชมสภาพทั่วๆไปก่อนเดี๋ยวจะให้ช่างสตาร์ทให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวเราดูภาพทั่วไปก่อนนะครับ คันนี้ครับเป็น อิเซกิ Choice นะครับเป็นคันแรกรถมือ2นะครับที่สามารถจัดสินเชื่อได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเกษตรกรรอคอยกันมาอย่างยาวนานครับก็คันนี้นะครับอยู่ที่สกลนครนี่เองนะครับเราได้จัดมาให้กับลูกค้าแล้วนะครับเห็นถามกันมาเยอะกับรถมือ2ที่ต้องการแบบผ่อนได้นะครับมาดูครับเข้ามาชมกันใกล้ๆครับ ครับผม ครับดูเรื่องของคันหน้านะครับได้มีการเก็บจุดรั่วซึมแล้วนะครับคันนี้อย่างที่เรียนไปแล้วก็คือได้มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บจุดรั่วซึมนะครับ ใส่ซีลใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ได้มีการเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนออกหมดแล้วนะครับด้วยอะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะครับแท้ยันน็อตครับต้องบอกอย่างนี้นะครับรถพร้อมใช้สภาพแบบนี้นะครับกับ NT 52 ขนาด 42 แรงม้านะครับคันนี้นะครับ นะครับคันนี้นะครับก็ยางนะครับใช้งานได้นะครับ รถ พร้อมใช้เลยซื้อไปพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวให้ช่างสตาร์ทเครื่องดูโชว์ระบบการทำงาน นะครับ นะครับพร้อมท่อซิ่งนะครับคันนี้มาพร้อมท่อซิ่งนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับหน้าหลัง นะครับเดินหน้าถอยหลังให้ชูดูหน่อยครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ การทำงานนะครับเดินหน้าถอยหลัง ไม่มีกอกไม่มีแก้ครับรุ่นนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับซื้อไปพร้อมใช้เลยผมบอกเลยรถคันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ทางเราได้มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับซึ่งสำคัญมากนะครับกับคันนี้โอเคดับเครื่องก่อนครับผม ได้ครับ มาชมฝั่งนี้บ้างครับเดี๋ยวมาชมฝั่งนี้บ้างมาชมฝั่งนี้บ้างครับ โอเคขอบคุณครับช่างเรียบร้อยครับ มาดูตรงนี้ครับนี่เราเปลี่ยนนะครับแม้แต่ไส้กรองพวกนี้ครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับต้องบอกอีกแล้วนะครับว่าเป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นที่เรายัดเข้าไปกับรถคันนี้นะครับรถมือ2นะครับสภาพเทียบเท่ารถใหม่เลยนะครับ พร้อมประกันหลังการขายให้6เดือนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับการขายรถคันนี้นะครับเราอยากจะมอบประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้าที่ใช้รถมือ2ครับกับคลังเกษตรยนต์กู้ของเรานะครับเราประกันให้6เดือนนะครับมี ฟรีค่าแรงครับในการเดินทางไปตรวจเช็คให้นะครับ6เดือนนะครับระบบเคลมด้วยอะไหล่แท้เหมือนกันครับไม่มีเอาอะไรเทียบไปยัดให้แน่นอนครับมาดูด้านหลังครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ พวกแขนยกนะครับ แขนแบนนะครับ เบิกใหม่นะครับ แท้เหมือนกันครับ แท้เหมือนกันเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับผม แท้เหมือนกันนะครับ แท้เหมือนกันนะครับ ครับโอเค และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ เรานะครับแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงแท้ให้อีก 1 ชิ้นนะครับ กับผาน 6 นะครับ 226 นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงแท้จากอิเซกินะครับอ่ะฟังกันมานานแล้วครับ ราคานะครับคันนี้นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้านะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 49,000 บาทนะครับ สามารถจัดสินเชื่อได้นานถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับ นะครับ พร้อมกันนี้นะครับ ได้รับการบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็มีนะครับการ warranty รับประกันนะครับ 6 เดือนด้วยอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ จุดนี้สบายใจหายห่วงใช้กันได้อย่างยาวๆเลยทีเดียวกับรถมือ2 อิเซกิ Choice นะครับ จากคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปของเรานะครับ พาชมอีกหนึ่งรอบครับมาเดินวนมาด้านหน้า <laughs> วนกันดูหน่อยครับกับรถดีๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสภาพนี้เนี่ย หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้ครับ แล้วก็ซื้อมือ 2 ก็ต้องมั่นใจกับศูนย์บริการนะครับว่าสามารถดูแลหลังการขายได้นะครับ รถคันนี้นะครับอายุ 6 ปีนะครับ6-7 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า เราได้ปรับสภาพใหม่นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับเนียบๆเลยนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกลับไมล์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีกลับไมล์นะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายให้ 6 เดือนนะครับ 379,000 บาทนะครับ พร้อมประกันหลังการขาย 6 เดือน แถมอุปกรณ์ต่อพ่วงหลัง 1 ชุดนะครับ ใบหน้าได้ไปด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้น 49,000 บาทเท่านั้น ท่านที่สนใจนะครับ สอบถามก็ได้ที่เบอร์ 089 นะครับ 5761986 ครับ 089 5761986 ครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ